จัดฟันเถื่อนลูกค้าโวยทำฟันหลุด ไลฟ์สดถึงบ้านปคบ.ปลอมตัวรวบสาวคาที่
พอถอดนี้สมมติเอาตัวนี้ออกนะ ที่จะใส่ตรงนี้เพิ่มเพื่อเอาตัวเนี้ยดึง ให้เลือกเอาว่าเอาตัวไหนออกเนี่ยสองทีเนี่ยแล้วถึงเวลาเราจะใส่ตรงนี้ เพื่อดึงให้พวกเนี้ยโยก
ก็เหมือนเราจัดให้มันดึงลากให้มัน
ดึงอะเข้าใจไหมแบบนี้ที่พยายามพูดเข้าใจง่ายที่สุด
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นภาพภายในบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลบึงกาสามอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีครับหลังจากที่มีผู้เสียหายเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหลังจากมาทำฟันแฟชั่นกับหญิงคนหนึ่งครับที่เปิดบริการทำฟันแฟชั่นให้กับกลุ่มวัยรุ่นและชอบไลฟ์สดโดยใช้บัญชี Facebook ชื่อสุดที่รักรักที่สุดระหว่างที่ทำฟันให้กับลูกค้าเป็นประจำโดยมีผู้หลงเชื่อจัดฟันกับคนร้ายรายนี้มาแล้วหลายครั้งครับแต่หลังทำเสร็จไม่นานฟันก็เกิดหลุดขึ้นมาครับ
ต้องให้เลือก ต้องให้เลือกคือพี่ให้เลือกเอาเนี่ยจะเอาไหนเพราะว่าเห็นไหมฟันน้องตรงเนี้ยโคนเขาเล็กแต่ปลายมันบาน ไม่ถอดฟันน้องจะเบี้ยวเพราะตรงเนี้ยมันรูเนี่ย มันจะขยับมานี่หมดเลยอะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยปลอมตัวซ้อนแผนทำเป็นลูกค้ามาใช้บริการครับโดยตกลงในราคากันที่ 2,500 บาทและทำการนัดที่บ้านของผู้ต้องหาในย่านจังหวัดปทุมธานีหลังก่อเหตุมานานนับปีเจ้าหน้าที่จึงทำการจับกุมตัวพร้อมยึดของกลางยางโอลิงสีต่างๆจำนวน 292 ชิ้นท่อยางสีต่างๆอีกจำนวน 68 ชิ้นพร้อมกับอุปกรณ์สำหรับจัดฟันอีกหลายรายการเจ้าหน้าที่ก็ออกมาเตือนนะครับว่าสำหรับการจัดฟันกับผู้ที่ไม่ได้เป็นทันตแพทย์นั้นมีความเสี่ยงที่จะเกิดการติดเชื้อในช่องปากจนเกิดอันตรายอย่างร้ายแรงครับจากการใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ที่ไม่ได้มาตรฐานครับ